มีพวกโอ่ง
แล้วคืนดูกัญชาไปไง
พวกโอ่งแล้วก็เอาดูดกัญชามาในโอ่ง
เอ้ย
บอล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเอาโอ่งมาอุปกรณ์มาแล้วเวลาวิ่งบ้านผีปอบผีปอบมันจะมาหยิบลูก
หยิบ
หยิบหยิบปอบหยิบปอบหยิบปอบหยิบอะไรเงี้ย เราก็วิ่งลงโอ่งแล้วเดี๋ยวพอลงโอ่งเสร็จปุ๊บ
ไม่แต่กางเกงกับพี่แมว
พี่ก็เอากางเกงมาให้ไอ้แจ๊ด
เฮ้ย
กางเกง
ไม่พี่คุยกับน้องไปที่
โทษนะพี่นุ้ยก็บีบน้องอยู่
ว่าแต่งตัวหล่ออย่าเลยวันนี้ ปกติใส่เสื้อมงคุดเก่าๆ
มงคุด
อ๋อถือว่าเอ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อแบบนี้
แก๊งกู
รู้แก๊งพี่อ่ะทำเสื้อแจกกลุ่มไม่ยอมจ่ายตังค์เขารุ่นน้องผมโทรมาบอก
ไว้
ไม่กี่แสนเปล่าวะ
แต่ตอนนี้ก็ทำช่องเดินตามต้อยต้อย
ออกมา2 EP มีแต่ต้อยไม่มีคนตามเลย เดินมาคนเดียว
มันเพิ่งเริ่มต้น
พี่ไปแอบแต่งหน้ามาปะเนี่ย
ให้เจมส์ทารองพื้นไอ้เหี้ยมึงก็ดู
ไม่ใช่ รักถามต้อยจริง
ๆหายากนะพี่ produce รายการที่เขียนบทให้ตัวเองออกมาเล่นด้วยอ่ะหายากเอาจริง
ๆโมบายมานี่ลูกมาโมบายมาเนี่ยเดี๋ยวว่าเอายังไงก็บอกมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ เดี๋ยวอ่านบทกันไปก่อนเดี๋ยวจะสอน
เดี๋ยวเตรียมไอ้ชาบูนั่นเลยก็ได้
ยังห่วงกินอยู่เลยแจ๊ดมึงก็เล่น
ไม่ใช่เลิกเสร็จไม่ได้กินเลย
รู้
แล้วเดี๋ยวพี่ก็มาแจมแดกกับพวกอีก เขาเตรียมให้นักแสดงเป็นผู้กำกับหน้าเหลือเข้ามาแดกกับพวกเราอีก
มึงเนี่ยนะไอ้แจ๊ดมึงมันคนใจแคบทำเสื้อแจกมึงก็แจกเฉพาะพิธีกรกูยืนอยู่ด้วยมึงก็เฮ้ยพี่ต้อยใส่เสื้อไซส์อะไรเนี่ยมึงไม่เคยคิดถึงกู เข้าใจไหม
ไวเลสด้วย ใส่ไวเลสด้วย โอ้ ป้ายเตรียมพร้อมป้ายโดดเด่น
แล้วกูซีล็อกสำเนาบัตรประชาชนให้ตุ๊กการเงินไปแล้วเทปนี้กูได้เงิน
ซีเรียสหรอกพี่ดังประเดี๋ยวประดาว
เอางี้อ่านบอกไปก่อน
อ่านในกูอ่านตั้งนานแล้วมีชื่อมึงก็ต้อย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 
นี่จะต้อยเนี่ย
แล้วเป็นต้อยเป็นอะไรคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้อยไทยอินครับท่าน โอ้ย วันนี้ต้อยไทยอินไอ้ตั๊กกูบอกเลยไม่เกิน3เทปเขาไปจากมึงแน่
เอาบอกมาเลยบีบมาเลยเนี่ย
บีบแล้วเดี๋ยวเน่งเน่ง
ครับพี่อยากได้รถเท่ๆ
นี่จะมีคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่เหน่งพี่เมย์เนี่ยเหมือนยืนอ่านบอร์ดแล้ว eyeline มันไม่ได้
eyeline แปลว่าอะไร
อ้าวการมองเวลามองเนี่ย eyeline ผิดกล้องอยู่เนี่ยเห็นไหม eyeline ไม่ได้มันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยแบบชำเลืองมองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็ dolly ไปเรื่อยๆนะ
dolly อะไร dolly แปลว่าอะไร
ไม่รู้จำเข้ามา
dolly แปลว่าปลา
ตลกเจ็บตัวตลกเจ็บตัว
เอางี้คนอย่างเงี้ยเป็นตลกไม่ได้นะ ขำมุกเดียวโหแอคเป็นชั่วโมง
เห็นคอมเมนต์ไหมครับเวลาออกอากาศเห็นคอมเมนต์ไหมครับเขาด่าผมนะครับเส้นเรื่องมึงไม่แข็งแรงเลยมึงทำบทออกมาได้ยังไงวะนี่รับเชิญมายืนเฉาอย่างเงี้ยไม่แบ่งบทให้เขาบ้างมึงอ่ะไม่ฟังกูไงมึงเห็นไหมหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยเห็นไหมพี่เนี่ยปลุกปั้นขึ้นมา20 กว่าปีที่แล้วนุ้ยยังไปนั่งอยู่คาหน้าคาเฟ่นุ้ยจำได้ป่ะ20 กว่าปีที่แล้วนุ้ยทำอะไร
ไม่กูเจอพี่เป๋าก่อนเลยไม่เคยเจอพี่
ไม่ใช่20 กว่าปีที่แล้ว
จนพี่ไปกับพี่เป๋าแหละแต่ผมพี่อยู่ในกอง
เอางี้
กำกับหม่ำเท่งโหน่งพี่มาบังคับกันอย่างนี้ไว้เนี่ย
มันก็ต้องอย่างนี้พี่นุ้ย
เป็นไง
เขาฟังเดี๋ยวนี้เป็นไงเขาติดลมบนไปแล้ว
เอาไม่ไปอยู่กับเขาอะ
เขาไม่เอากู ไม่ใช่
ซ้อมมานานไหมไอ้พวก
พี่ส่งให้เขา บอลฟังพี่
มุกไอ้โหน่งเนี่ยทำไมใครเป็นคนสั่ง
คิดให้ทีแรกเนี่ยโหน่งมาแล้วพี่บอกเฮ้ยไม่ได้โหน่งโหน่งต้องวิ่งมา
เต็มที่
แล้วพี่ จริงๆเนี่ยโหน่งมันไม่ฮ่าฮ่าฮ่าโหน่งมันมาให้โหน่งมาแล้วพี่บอกเฮ้ยโหน่งเทคเลยโหน่งมึงต้องมา มึงต้องอย่างงี้
โชว์มาก่อนเลย
เอาโชว์ โหน่งมาแววแล้วต้องแววด้วย
เอาแล้วเท่งอ่ะที่พุงป่องๆเต้นไอ้เท่งอ่ะ
พี่เป็นคนสอน
เต้นยังไงวะมาดูดิ
เมื่อก่อนพี่เท่ง
เขาเต้นท่าไหนพี่เท่งเมื่อก่อนที่พี่ยังไม่ได้ให้ไปเขาเต้นท่าไหน
พี่เท่งไม่มีท่าพี่เท่งเต้นเหมือนคนในโขทัย เขาเต้น
อ๋อธรรมดา
คนต่างจังหวัด
แล้วพี่ให้ไป โอ้โห
แล้วพี่เท่งเขาไปหัดยังไงดีกว่าพี่
มันแล้วแต่พรสวรรค์อย่างสอนมึงเนี่ยมึงไม่เอาไง
ไม่เอาผมไม่เอา
มึงไม่เอา
โอ้ไม่งั้นได้ท่าไปแล้ว
มึงมันวัวลืมตีนไง
พี่ต้อยนี่มัน
นี่รายการนี้อยู่ยาวเดี๋ยวกูซื้อคอนโดให้ตรงนี้ทางเวิร์คพอยท์
ไม่เอากูเข็ดแล้ว
เดี๋ยวค่อยดูเลยวันไม่ทำอะไรอ่ะนั่งดูคอมเมนต์ต้อย MVP ต้อยโดดเด่น
เล่นเรื่องอะไรอ่ะ